สูตรใดเนาะ สิเป็นไห้บ่เนาะจ้า ใส่ไข่ ไหม้แล้วบ่จ้าไหม้แล้วบ่ ไหม้แล้วบ่จ้าไหม้แล้วบ่ มันก็แดงครึ่งๆอยู่อย่างนี้ เอา 5 นาทีแล้วพี่น้อง ไหม้แล้ว บ่เป็นจ้ะ สิหัวเราะเจ้าของเลยเด้อบัดนี้นะ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ คือบ่ได้ใส่ไข่นี่ ไหม้แล้ว พี่น้องเบิ่ง ไว้เป็นหมี่ผัด หมี่ผักนะคะ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่พี่น้อง เป็นมืดๆบ่ พี่น้องเบิ่ง จะมันไหม้ซั่น ขอให้เป็นนะคะ ขอให้เป็น ขอให้เป็นหมี่ผัดนะคะ เส้นยังแข็งอยู่ตัวนี้ คือบ่เห็นนะพี่น้อง ผัด สูตรใดก็บ่รู้จ้ะ ใส่คนกุ้ง อันนี้ ไก่ในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อัน ใส่ไข่ มี สูตรใดดอกพี่น้องเอ้ยสูตร มันก็แดงครึงๆอยู่อย่างนี้เอา5 นาทีแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กินได้ก็กินเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ นี่ สูตรใดเนาะ สิเป็นไห้บ่เนาะจ้า มันก็แดงครึงๆอยู่อย่างนี้เอา5 นาทีแล้วพี่น้อง มีผัดได้เวลาลงเตาแล้วจ้า ผัดหมี่ ผัดหมี่ มันสิเป็นไห้บ่ล่ะ พี่น้องป้องไป สิเป็นไห้ บ่เป็นจ้ะ สิหัวเราะเจ้าของเลยเด้อบัดนี้นะ ใส่ไข่น้ำกันบ่ มีรสชาติอะไรนะ จะเป็นมี่ไห้บ่นี่มันคือแข็งแข็งกระแดอยู่เนี่ยพี่น้อง สูตรใดเนาะ สิเป็นไห้บ่เนาะจ้า ไหม้แล้วบ่จ้าไหม้แล้วบ่ นี่ สูตรใดเนาะ สิเป็นไห้บ่เนาะจ้า ใส่ไข่ ใส่ไข่นำกันบ่ มีรสชาติอะไรนะ ใส่ไข่ โอ้ เส้นยังแข็งอยู่ เรื่องไหนล่ะบัดนี้ จังสิอ่อน เอาน้ำใส่บ่พี่น้อง คือบ่ได้ใส่ไข่นี่ แต่มันเหนียวจัง ใส่ไข่นำกันบ่ มีรสชาติอะไรนะ มันสิเป็นไห้บ่ล่ะ พี่น้องป้องปาย สิเป็นไห้ มีไห้น้องทันบ่น้อ คือจังแดงจึ่งขึงแท้ น้องเบิ่ง แดงจึ่งขึง ไก่แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อัน สูตรใดดอกพี่น้องเอ้ย สูตร นี่ สูตรใดเนาะ สิเป็นไห้บ่เนาะจ้า ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สูตร ผัดหมี่ เอาคือว่าเห็นนะพี่น้อง ผัด สูตรใดก็บ่รู้จะใส่คนกุ้งอันนี้สูตร ผัดหมี่ เอา น้องเดี๋ยวก็ได้จ้ะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง มันสิเป็นไงบ่ล่ะ พี่น้อง